กลับแล้ว สนุกไหม อืมดูบรรยากาศนะคะ ไอ้ยมวนเลยเนาะมาหน้าเนี่ย มันมา ดีมวนมา <laughs> สนุก กลับแล้วค่ะ กลับแล้วนะคะ ดีดีกลับแล้วนะคะ จับไว้ก่อนนะ อย่าโดดรถนะ <laughs> มีความสุขจังเลย ยิ้มหรอเนี่ย ยิ้มไหม เราจะเจอคู่อริแล้วนะ ใกล้ได้เจอคู่อริแล้วนะ คู่อริทำไมไม่ออกมาเลยอ่ะ เอาคู่อริคือบ่ออกมาเหมือน ไม่